ทุนเงินให้กู้ยืมนะครับเพื่อการศึกษานะครับ ท่านพิมพ์กาญจน์ กีรติวิราปกรณ์นะครับ ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้มีหนังสือแจ้งว่า ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์มาเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนนะครับตามข้อบังคับข้อ151เพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามเแยกเฉพาะ ผมได้อนุญาตให้ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสนับสนุนข้อมูลในการตอบกระทู้ถามเแยกเฉพาะดังนี้นะครับ กระทรวงการคลังนะครับกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาท่าน โพพันธ์ มุกสมบัตินะครับ สวัสดีครับผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายช่วยปฏิบัติงานฝ่ายกู้ยืมนะครับท่านที่สองท่าน สุนทริกานะครับวินิจฉัยนะครับสวัสดีครับท่านหัวหน้ากลุ่มงานนโยบายและงบประมาณฝ่ายกู้ยืมนะครับ และได้อนุญาตให้ประชาชนผู้มีส่วนร่วมเข้ารับฟังการตอบกระทู้ถามดังนี้นะครับท่านแรกท่าน พงพรพงพันธ์นะครับสวัสดีครับ ท่านที่สองท่านภาคภูมิพุกผล นะครับไม่มานะครับ ท่านที่สามท่านณัชชางามสมวงศ์นะครับสวัสดีครับ ต่อไปเชิญท่านพิมพ์กาญจน์นะครับได้ถามท่านรัฐมนตรีคำถามแรกเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ดิฉันพิมพ์กาญจน์ กีรติวิราปกรณ์ค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานคร พรรคประชาชน ผู้แทนประชาชนจากเขตคลองสามวาค่ะ ดิฉันขอตั้งกระทู้ถามนะคะ ผ่านท่านประธานเพื่อสอบถาม ไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในประเด็นหัวข้อที่สำคัญยิ่ง ในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของกองทุน เงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาค่ะ อย่างที่พวกเราทราบกันดีค่ะทุกท่าน กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานั้น มีเป้าหมายหลักเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการศึกษา ด้วยการให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานี้ให้แก่ผู้เรียน นักเรียน นักศึกษา ที่มีความขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์ หรือศึกษาในสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลัก และมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าด้วยเจตนารมณ์นั้นเป็นเจตนารมณ์ที่ดี แต่ที่ผ่านมาก็ยังพบปัญหาอยู่นั่นก็คือแทนที่กยศ.จะเป็นส่วนที่ช่วยให้เกิดความเสมอภาคทางการศึกษาที่เพิ่มขึ้น กลับยังมีจุดบกพร่องบางอย่าง ที่ทำให้สร้างความกังวลใจให้กับผู้กู้ยืมเงิน ผู้ปกครอง ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาผู้ที่ประสงค์จะเข้าสู่กองทุนนี้ในอนาคต ท่านประธานคะด้วยสาเหตุด้านรายได้ของครอบครัว ตลอดจนค่าครองชีพที่สูงขึ้นในปัจจุบันทำให้ผู้กู้ยืมเงินเนี่ยมักเป็นจะมีความจำเป็นที่จะต้องทำงานพิเศษในเวลาเรียน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานพาร์ทไทม์เพื่อที่จะหาทุนมาใช้ในการดำรงชีวิต และค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าที่พัก ค่าเดินทาง ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์การเรียน และหนังสือนอกเวลาต่างๆ นอกจากนี้แล้วค่ะ การที่นักเรียนหรือนักศึกษานี้ได้เข้าสู่ระบบประกันสังคมผ่านการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานพาร์ทไทม์หรือเต็มเวลา ก็สามารถที่จะผ่อนผันแบ่งเบา ช่วยชีวิตของพวกเขานั้นมีหลักประกันสังคมมากขึ้น แต่ก็มีหลายกรณีด้วยกันเลยค่ะ ที่ทางกองทุนเนี่ยได้ตัดสิทธิการเป็นผู้กู้ยืมของผู้ประกันตนบางราย หรือในบางครั้งผู้ประกันตนที่มีความประสงค์ที่จะกู้ยืมก็จะไม่ถูกพิจารณาให้เป็นผู้มีสิทธิ์ในการกู้ยืมคำถามแรกที่ดิฉันต้องการคำตอบไปบอกแก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็คือ แท้จริงแล้วเนี่ยนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่จะกู้ยืมเงินจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาในอนาคต หากเป็นผู้ประกันตนในกองทุนประกันสังคมทำงานนอกเวลาไม่เต็มเวลาหรือที่เรียกว่าพาร์ทไทม์อะค่ะจะสามารถที่จะเข้าเป็นผู้กู้ยืมเงินได้หรือไม่ ดิฉันขอทราบรายละเอียดและหลักเกณฑ์ในการพิจารณาด้วยค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีคำถามแรกครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังท่านพิชัยชุนหาวชิระนะครับให้มาตอบกระทู้ของคุณพิมพ์การนะครับในเรื่องของกยศ.นะครับซึ่งต้องขอบคุณนะครับเป็นความห่วงใยที่ท่านมีต่อผู้กู้ยืมนะครับซึ่งก็คือน้องๆนักเรียนนักศึกษา นะครับในประเด็นคำถามแรกเนี่ยนะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับว่า กรณีที่ทำงานแล้วเนี่ยจะสามารถเข้าสู่กระบวนการกู้ยืมได้หรือไม่โดยมันมีสองลักษณะหนึ่งก็คือเป็น full time กับ part time นะครับผมเรียนตอบตามหลักการก่อนนะครับเนื่องจากระเบียบของคณะกรรมการกองทุนเนี่ยนะครับ ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขเกี่ยวกับการให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาและการชำระเงินคืนกองทุนปี 2567 ซึ่งมีการแก้ไขในสภาเนี่ยนะครับ การประกาศของคณะกรรมการกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเรื่องคุณสมบัติเฉพาะของนักเรียนนักศึกษา ผู้กู้ยืมเงินกองทุนได้กำหนดคุณสมบัติทั่วไปลักษณะต้องห้ามแล้วก็คุณสมบัติเฉพาะเอาไว้โดยมี ลักษณะต้องห้ามสำหรับนักเรียน นักศึกษาที่จะขอกู้ยืมเนี่ยอย่างดังนี้ครับหนึ่งก็คือนักศึกษาที่จะขอกู้ยืมเงินในลักษณะที่ จะต้องเป็นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับสองก็คือศึกษาใน สาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักและมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศนะครับสามคือศึกษาในวิชาที่ขาดแคลนนะครับสี่ก็คือ เรียนในสาขาวิชาที่กองทุนมีความมุ่งหมายในการส่งเสริมเป็นพิเศษอันนี้เป็นโจทย์ โดยเบื้องต้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยต้องเป็นผู้ที่ไม่ปฏิบัติงานแล้วก็รับเงินเดือนหรือค่าจ้างประจำในหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนในลักษณะเต็มเวลา อันนี้คือโจทย์แรกนะครับ หมายความว่าใครก็ตามที่ทำงาน full time เนี่ยไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการได้ หลักคิดง่ายๆก็คือแน่นอนครับว่าโจทย์ที่เราให้เงินกู้ยืมกับน้องๆนักศึกษาเหล่านี้เนี่ยก็คือโจทย์ของการที่เราต้องการให้คนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ คนที่ทำงาน full time เนี่ยโดยหลักคิดที่ทางคณะกรรมการได้มีมติออกมาเป็นลักษณะนี้เนี่ยก็คือคนกลุ่มนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามีกำลังในการเลี้ยงดูตนเองในระดับหนึ่ง เพราะทำงานเต็มเวลาอยู่แล้วนะครับ คนที่ทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยก็มีรายได้ที่ต่ำกว่าเป็นสัดส่วนนะครับ อันนี้มันเป็นหลักทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ก็หมายความว่าคนที่ทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยยังสามารถเข้าสู่กระบวนการในการกู้ยืมของกยศได้ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเหล่านี้เนี่ยก็มีลักษณะยกเว้นครับขึ้นกับการกำหนดเป็นลักษณะอื่นในคุณสมบัติเฉพาะสำหรับการให้กู้ยืม ในลักษณะหนึ่งลักษณะใดนะครับ อันนี้มันอาจจะมีข้อยกเว้นบ้างได้เป็นกรณี นะครับ ดังนั้นการกู้ยืมของนักเรียนนักศึกษาในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบครับว่าเป็นผู้ปฏิบัติงานแล้วก็รับเงินเดือนค่าจ้างประจำในหน่วยงานรัฐหรือเอกชนในลักษณะเต็มเวลาหรือไม่นะครับ หากเป็นนะครับก็ไม่สามารถกู้ยืมได้นะครับสำหรับการกู้ยืมในหลักสูตรที่เป็นลักษณะของการ reskill upskill นะครับคือเป็นหลักสูตรระยะสั้นเนี่ยคณะกรรมการกองทุนไม่ได้ห้ามการเป็นผู้ปฏิบัติงานหรือรับเงินเดือนค่าจ้างประจำในหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนอย่างเต็มเวลาแต่อย่างใด หมายความว่าถ้าเกิดเป็นหลักสูตรแบบ short course นะครับลักษณะของ การเรียนเพื่อพัฒนาทักษะเนี่ยนะครับเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเต็มเวลาหรือเป็นพาร์ทไทม์เนี่ยสามารถเข้าสู่กระบวนการในการกู้ยืมได้ ทั้งหมดนะครับ ในส่วนประเด็นของท่านเนี่ยนะครับก็ในคำถามแรกเนี่ยนะครับรับโจทย์ไว้นะครับ อันนี้เป็นอำนาจของคณะกรรมการกองทุนนะครับ ไม่ได้เป็นอำนาจของรัฐมนตรี แต่ว่ารัฐมนตรีเนี่ยก็เป็นในฐานะที่กำกับนโยบายของทิศทางของหน่วยงานที่อยู่ในใต้กำกับเนี่ยนะครับ ก็จะลองรับโจทย์นี้ไว้ แล้วก็จะไปพูดคุยกับทางคณะกรรมการกองทุน ในประเด็น กับบอร์ดนะครับ ในกรณีที่เราจะขับเคลื่อนเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนหรือไม่นะครับ หากทางแน่นอนว่าหากทางกยศเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเดินหน้าเพื่อให้เกิดความครอบคลุมในการที่จะให้กู้ยืมกับ ประชาชนที่มีความประสงค์ที่จะเข้าสู่การศึกษาได้ให้มากขึ้นตามสัดส่วนต่อไป
ครับขอบคุณรัฐมนตรีครับเชิญท่านสมาชิกคำถามที่2ครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะสำหรับคำตอบของท่านรัฐมนตรีนะคะ ชัดเจนค่ะว่าหนึ่งในลักษณะต้องห้ามของผู้กู้ยืมเงินก็คือการห้ามเป็นผู้ปฏิบัติงาน เต็มเวลานะคะ แต่ว่าอีกข้อหนึ่งที่ต้องการถามแล้วก็จะเสนอแนะไปทางท่านรัฐมนตรีให้ปรับแก้ไขได้ก็คือให้มองในมุมของเงินสนับสนุนที่กยศมอบให้กับนักเรียนนักศึกษาค่ะ เพราะค่าใช้จ่ายต่อเดือนเพียงเดือนละ 3,000 บาทเนี่ยมันต่ำกว่าเส้นความยากจนที่สภาพัฒน์เนี่ยขีดไว้ซะอีก ดังนั้นเงินจำนวนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตได้ในโลกที่ค่าครองชีพกำลังวิ่งแซง อยู่ในขณะนี้ ท่านประธานคะนี่คือการผลักให้นักศึกษาอยู่กับความลำบากค่ะไม่ใช่การส่งเสริมการศึกษาที่มีประสิทธิภาพมากพอและด้วยสภาพการเรียนของโลกเราที่มันเปลี่ยนไปทุกวัน ดิฉันขอเสนอแนะว่ากยศควรที่จะเพิ่มในเรื่องของการสนับสนุนค่าใช้จ่ายรายเดือนให้กับผู้เรียนผู้กู้ยืมหรืออาจจะกำหนดไปเลยผ่านทางคณะกรรมการที่ท่านได้แจ้งเมื่อสักครู่นะคะว่าให้ปรับตามอัตราเงินเฟ้อเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหานี้ในอนาคตอีกต่อไปซึ่งดิฉันเข้าใจดีค่ะว่ากยศเองก็ต้องดูแลในเรื่องของเม็ดเงินให้เหมาะสมรวมถึงต้องการให้ผู้ที่กู้เนี่ยใช้เวลาไปกับการเรียนให้เต็มที่แต่ด้วยการปรับทำงานร่วมกันแบบนี้นะคะก็จะสามารถที่จะทำให้ผู้กู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและในบางหลักสูตรในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้เรียกร้องการเข้าห้องเรียนอย่างเข้มข้นเท่าเดิมรวมถึงหลักสูตรการเรียนรู้หลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปมาก ดิฉันจึง จะถามข้อต่อไปค่ะก็คือในอนาคตเนี่ยมันจะมีการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยกเลิกกฎห้ามทำงานได้หรือไม่หรือถ้าหากไม่ได้เนี่ยก็อาจจะพิจารณาผ่อนผันหรืออย่างน้อยที่สุดคือเพิ่มการจ่ายค่าครองชีพให้เป็นไปตามอัตราเงินเฟ้อก็ได้ดิฉันขอทราบรายละเอียดแนวทางการแก้ปัญหาในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตจากท่านรัฐมนตรีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบคำถามที่2ครับ
ขอบคุณครับท่านประธานที่เคารพครับผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ขอบคุณสำหรับคำถามข้อที่2ของท่านสสพิมพ์การนะครับ ในประเด็นแรกเลยนะครับการยกเลิกห้าม ทำงานเต็มเวลาได้หรือไม่เนี่ยก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ผมรับโจทย์ท่านนะครับเราจะไปพูดคุยนะครับไม่ได้เป็นการรับปากนะครับอันนี้รับปากไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นอำนาจของคณะกรรมการกองทุนเราเพียงแต่นำโจทย์ของทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไปพูดคุยนะครับแล้วดูว่าเขาจะพิจารณาอย่างไรนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตรับเป็นตัวประสานให้แล้วกัน นะครับในส่วนของแน่นอนครับนอกจากในเรื่องของเม็ดเงินที่กู้ยืมเพื่อจ่ายเป็นค่าเรียนค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีค่าอุดหนุนในเรื่องของค่าครองชีพนะครับเป็นต้นนะครับซึ่ง ต้องยอมรับความจริงครับว่าไม่ได้ปรับมาตั้งแต่ปี 2563 นะครับปี 63 นี่มีการปรับเพิ่มยอดมาประมาณ600 บาท เช่นในกลุ่มของ นักเรียนระดับมัธยมปลายเนี่ยปรับเพิ่ม 1,200 บาทต่อเดือนเป็น 1,800 บาทต่อเดือนนะครับ ในส่วนของปวช ปวส อนุปริญญาและก็ปริญญาตรีเนี่ยมีการปรับเพิ่มจาก 2,400 บาทต่อเดือนเป็น 3,000 บาทต่อเดือนนะครับเหล่านี้เป็นอำนาจของคณะกรรมการกองทุนเช่นเดียวกันนะครับก็อาจจะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาพูดคุยกันว่าเราจะปรับเพิ่มเรื่องของค่าครองชีพให้มีความเหมาะสมกับ เงินเฟ้อที่มันเกิดขึ้นหรือไม่ในขณะนี้มันไม่มีกลไกตามกฎหมายที่จะทำให้มันเป็นอัตโนมัติหมายความว่าปี หน้ามีเงินเฟ้อ 3% ก็ 0.1 0.5% ก็ปรับ เรทเพิ่มตามอัตราเนี่ยยังไม่มีกลไกนั้นนะครับ เป็นที่โชคดีว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยอัตราเงินเฟ้อของไทยอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำ นะครับ มีช่วงที่มันสไปค์อยู่ครั้งเดียวก็ช่วงที่มีโควิด นะครับนอกนั้นนี่ก็อยู่ในระดับที่ ค่อนข้างควบคุมได้คือต่ำกว่า1นะครับก็ทำให้เรื่องของค่าครองชีพเนี่ยยังถึงแม้ว่าจะเพิ่มมากขึ้นก็ตามก็ยังเป็นจุดที่ยังพอ บริหารจัดการนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับก็จะเอาโจทย์ของท่านไปพูดคุยเพราะว่าน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า กลไกในการที่จะถามว่ารัฐบาลได้มีกลไกอะไรในการรองรับเนี่ยผมต้องตอบอย่างนี้ว่า ปัจจุบันเนี่ยทางกระทรวงการคลังนะครับในฐานะที่เป็นแม่งานในเรื่องของกลไกในเรื่องสวัสดิการต่างๆเพราะว่าส่วนมากเนี่ยก็จะใช้กรมบัญชีกลางเป็นแม่งานในการที่จะ channel เงินจากภาครัฐเนี่ยลงไปยังพี่น้องประชาชนในทุกๆมิตินะครับทั้งเรื่องของสวัสดิการทั้งเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุทั้งเรื่องของเบี้ย ทุกประเภทนะครับเรียกว่าทุกประเภทเลยนะครับได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วครับ ในระดับกระทรวงนะครับโดยการมอบหมายของท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อให้มาศึกษามาเขาเรียกอะไรมาปฏิรูปมาปฏิรูปในเรื่องของ การจ่ายกลไกสวัสดิการต่างๆเพราะต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งครับว่าในประเทศไทยในขณะนี้เนี่ยสวัสดิการทุกประเภทเนี่ยมีประมาณหลายสิบมากมี 40-50 สวัสดิการนะครับรวมๆทุกอย่างนะครับทั้ง ความพิการทั้งความสูงอายุทั้งความเป็นเด็กความทุกประเภทเป็นแม่นะครับอันนี้คือสวัสดิการทุกประเภทเลยรวมถึงในเรื่องของกลุ่มที่เป็นผู้กู้ยืมเรียนในผ่านทางกยศ.ด้วย นะครับเราก็พยายามที่จะเอาทุกประเภทเนี่ยเข้ามารวมเข้าด้วยกันแล้วดูซิว่าเราจะสร้างกลไกอย่างไรเพื่อที่ จะ inject เงินเนี่ยยิงเงินเนี่ยให้เข้าไปตรงกับพี่น้องประชาชนตามความต้องการที่มีความเหมาะสมในเรทที่มีความเหมาะสมโดยที่ไม่มีใครได้เยอะเกินไป และไม่มีใครได้น้อยจนเกินกว่าจะดำรงชีวิตนะครับได้เยอะเกินไปนี่อาจจะฟังดูว่ารัฐบาลเราจะไปลดค่าลดกลไกที่จะไปช่วยประชาชนหรือไม่แต่เป็นข้อเท็จจริงนะครับเชื่อหรือไม่ว่ามีบางกลุ่ม ที่ได้สวัสดิการเป็น10กว่าประเภทเนี่ยนะครับเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 15,000 บาทนะครับเรียกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เรียกว่าค่อนข้างเยอะนะครับเราก็พยายามที่จะสร้างกลไกเพื่อที่จะตรวจสอบแล้วก็กรองคนให้มีความเหมาะสมเพราะว่าสวัสดิการแต่ละประเภทก็มีความ ซ้ำซ้อนกันอยู่ในหลายๆอย่างนะครับเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับเราอาจจะมองได้ว่าโอเคกลุ่มในลักษณะที่เป็นกลุ่ม ระดับปวช ปวสเนี่ยปัจจุบันได้รับเงินต่อเดือนเนี่ย 3,000 บาทแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยหากเป็นผู้ที่มีความจำเป็นนะครับเขาก็จะไปเป็นผู้ที่ eligible คือมีสิทธิ์ได้ในสวัสดิการประเภทอื่นๆที่รัฐได้ มีการจัดสรรให้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ใดก็ตามนะครับประเภทอื่นๆเนี่ยก็หมายความว่านอกจาก 3,000 บาทนี้แล้วเป็นฐานเนี่ยเขาก็จะมีสวัสดิการประเภทอื่นเนี่ยเติมเข้าไปด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามโจทย์ของท่านเนี่ยผมรับทราบถึงความต้องการแล้วก็ความเป็นห่วงใยกับ น้องๆพี่น้อง ประชาชนผู้เป็นผู้กู้ของกยศนะครับในส่วนกยศเราก็จะต้องมาดูในเรื่องของความพร้อมของเม็ดเงินแล้วก็ดูในเรื่องความเหมาะสมเพื่อที่จะจัดสรรเงินให้เป็นประโยชน์ สูงสุดนะครับหากสามารถปรับเพิ่มในเรื่องค่าครองชีพได้แน่นอนว่าเป็นประโยชน์แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อสักครู่ในคำถามของท่านก็คือทางรัฐบาลทำอะไรอยู่นะครับก็เรียนอย่างนี้ครับว่า เรามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะ revise ไอ้เรื่องของสวัสดิการทุกประเภทเอามารวมศูนย์แล้วก็จัดสรรเพื่อให้การช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนในทุกกลุ่มเนี่ย มันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากที่สุดนะครับซึ่งก็รวมถึงเงินในส่วนของที่เป็นกยศนี่ด้วยที่ได้รับการพิจารณาอยู่ครับ
ขอบคุณรัฐมนตรีท่านมีเวลาเหลือฝากอะไรไหม
ค่ะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะคะสำหรับคำตอบของท่าน รัฐมนตรีค่ะ ก็ดิฉันก็มีความยินดีนะคะที่ได้เห็นการขยับขับเคลื่อนบ้างแล้วสำหรับเรื่องของสวัสดิการเพื่อผู้เรียน แต่ดิฉันยังต้องขอยืนยันค่ะว่าการศึกษานั้นคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่เราจะสามารถให้กับคนรุ่นต่อไปได้ ดิฉันเป็นสสที่เคยเข้าไม่ถึงเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาด้วยซ้ำไป เพราะว่าเรื่องข้อกำหนดต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้น และมันเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญอย่างหนึ่งในการทำงานการเมืองของดิฉันที่จะเข้ามาผลักดันในเรื่องการศึกษา เพื่อให้เด็กรุ่นต่อไปสามารถที่จะเข้าถึงเงินส่วนนี้ได้มากขึ้น สุดท้ายมาถึงคำถามข้อต่อไปค่ะ เนื่องจากดิฉันหวังว่าเราจะเห็นกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาที่ตอบโจทย์กับผู้เรียนมากขึ้นกว่านี้ และสามารถส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้จริง อีกปัญหาหนึ่งที่เด็กๆฝากมานะคะ ผู้เรียนฝากมาก็คือเรื่องของชั่วโมงจิตอาสาที่ต้องทำเพื่อรักษาสิทธิ์ในการกู้ยืมเงินนี้ มันกลายมาเป็นภาระที่ทำให้ผู้กู้ยืมจำเป็นต้องรับผิดชอบและทำให้ครบถ้วน ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการเรียน ประสิทธิภาพในการทำงานของพวกเขา เวลาที่จะใช้ในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมลดลง ในที่สุดเขาก็ถูกปล้นชิงไปทั้งเวลาเรียน เวลาทำงาน แล้วก็เวลาใช้ชีวิตค่ะท่านประธาน เมื่อจิตอาสานี้กลายเป็นเงื่อนไขที่บั่นทอนชีวิต เราควรมาตั้งคำถามตั้งโจทย์กันใหม่ว่านี่คือสวัสดิการหรือภาระที่แฝงขึ้น บังคับให้เขาต้องพิสูจน์ตัวตน เพื่อที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ ซึ่งเป็นเงินจากภาษีของพ่อแม่พวกเขาอยู่แล้ว และถ้าหากรัฐเรียกสิ่งนี้ว่าโอกาสทางการศึกษา เราควรตั้งคำถามค่ะว่าโอกาสที่มันเต็มไปด้วยการจำกัดตัดทอนสิทธิ์ของผู้เรียน สมควรที่จะต้องปรับเปลี่ยนตามกาลเวลาเพื่อสวัสดิการที่ดีขึ้นหรือไม่ ดิฉันจึงอยากทราบค่ะถึงความเป็นไปได้ที่ท่านจะนำเรื่องนี้นะคะไปคุยกับทางคณะกรรมการด้านนี้เพื่อยกเลิกหรือตัดทอนชั่วโมงกิจกรรมชั่วโมงจิตอาสาโดยขอทราบรายละเอียดในการดำเนินการในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเพื่อการแก้ไขปัญหานี้จากท่านรัฐมนตรีมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ครับของแถมเลยเชิญรัฐมนตรี ครับครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับคำถามข้อสุดท้าย ของคุณพิมพ์การนะครับ ต้องเรียนว่าเรื่องของกิจกรรมจิตอาสาเนี่ยนะครับ มันก็มีประโยชน์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม นะครับทางตรงก็เป็นการฝึกฝนเด็กในรูปแบบหนึ่งเพื่อให้มีเรื่องของวินัยให้เรื่องของฝึกการบำเพ็ญตนเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมและชุมชน ประโยชน์ทางอ้อมก็คือมันเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคือชุมชนกับสังคมนั่นแหละนะครับเพราะสิ่งที่เขาไปปฏิบัติเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับสังคมเรานะครับส่วนในเรื่องของ ครับ <laughs> ส่วนในเรื่องของ ข้อห่วงใยของท่านว่ามันเป็นภาระ มากเกินไปหรือไม่เนี่ยนะครับตรงนี้ผมก็จะรับไปพูดคุยแล้วกันนะครับเป็นโจทย์ไปคุยเหมือนกันนะครับ ว่าทางคณะกรรมการกองทุนเนี่ยมีแนวความคิดอย่างไรมาอาจจะไม่ใช่ยกเลิกหรอกครับแต่ว่าอาจจะมีกลไกในการกำหนด ในเรื่องของข้อจำกัดที่มันเกิดขึ้นนะครับหากใครที่ติดขัดภาระที่มันเป็นข้อจำกัดต่อการดำเนินชีวิตจริงๆเนี่ยตรงนี้เราอาจจะเปิดช่องให้มีการหารือมาพูดคุยกันได้นะครับตรงนี้ผมก็รับเป็น แนวความคิดจากท่านสสนะครับเพื่อที่จะนำไปพูดคุยหารือกับทางคณะกรรมการกองทุนกยศ.ต่อไปขอบคุณท่านประธานขอบคุณท่านสสพิมพ์การในคำถามที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านสสพิมพ์การและท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์นะครับขอบคุณมากครับ